สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน FM 99 นะครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์ฟุตบอลช่วงเช้าบอลตามควายของวันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคมนะครับแหมก็เข้าสู่เดือนใหม่นะครับ แต่ฟุตบอลยังเยอะเหมือนเดิม ใครที่ช่วงดึกๆแหมอาจจะผิดหวังก็มาตามคืนกันได้ในบอลเช้านะครับ หลักๆก็โฟกัสที่ฟุตบอลบราซิลและอาร์เจนตินานะครับ วันนี้ไม่มาฝาก 3 ทีม แต่ก่อนอื่นบอกอีกทีนะครับ ใครชอบการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ หรือว่าอยากได้ทีเด็ดดีๆเนี่ยสามารถเข้ากลุ่มมาได้นะครับ พิมพ์ s r แล้วก็ TOON แล้วก็ 33 @ตูน33 ฝากกันด้วยตามลิงก์ข้างล่างนะครับส่วนวันนี้ 3 คู่ไม่เสียเวลานะครับ คู่แรกครับไปดูที่เกมเวลาตี 4:30นะครับ เกมบราซิลเซเรเอลีกสูงสุดระหว่างบาเฮียกับเกรมิโอนะครับ คู่นี้เนี่ย บาเฮียเพิ่งขึ้นชั้นมาจากเซเรียบีนะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยตกชั้น ตอนนี้บาเฮียอยู่อันดับ 14 นะครับ เพิ่งมี 12 แต้ม นัดที่แล้วก็แพ้ทางด้านฟูมิเนนเซ่มา 1-2 ส่วนฝั่งเกมิโอเนี่ยตอนนี้รองจ่าฝูงนะครับ ก็กลับขึ้นมาจากลีกรองเหมือนกัน แต่ว่าขึ้นมาอย่างมั่นคงแล้วก็ดูดีทีเดียว ตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับ 2 นะครับ มี 23 แต้ม เพราะฉะนั้นฟอร์มหลังเนี่ยเกรมิโอดีกว่าครับ 2 นัดหลังสุดชนะรวดชนะคอริติบ้า 5-1 แล้วก็มีชนะทางด้านอเมริกามิเนโร 3-1 อันดับเกรมิโอก็ดีกว่านะครับ เพราะว่าอยู่รองจ่าฝูง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยบาเฮียได้เปรียบแค่การเป็นเจ้าบ้าน แต่ผมเชื่อว่าคู่นี้สูสี และถ้าให้เลือกผู้ชนะเนี่ยให้เชียร์ที่เกรมิโอครับแน่นกว่าเรื่องคุณภาพผู้เล่นแล้วก็ฟอร์มหลังนะครับ ให้เชียร์เกรมิโอน่าจะไม่แพ้และมีมุมชนะนะครับ ส่วนคู่ 2 ครับโยกไปดูที่ฟุตบอลอาร์เจนตินากันบ้างนะครับอาร์เจนตินาลีกาโปรเฟชชั่นอลเกมเวลาตี 5ตรงนะครับ เอสตูเดนเตสเดลาปลาต้าเนี่ยเจอกับเซนทรัลคอร์โดบาคู่นี้เอสตูเดนเตสอันดับดีกว่านะครับทีมของฮวนเวรอนเนี่ยอยู่อันดับ 5 ของตารางคะแนนมี 36 แต้ม ส่วนฝั่งเซนทรัลคอร์โดบาอันดับ 18 นะครับมี 25 แต้ม ต้องบอกว่าเอสตูเดนเตสช่วงหลังอาจจะฟอร์ม drop ลงมาหน่อย แต่ว่าวันนี้เล่นในบ้านถือว่ายังดุดันนะครับเพราะฟอร์มในบ้าน 5 เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะที่แล้วก็ชนะออเรียนปอเตเรโลนะในบอลถ้วยชนะมา 4-0 ส่วนฝั่งเซนทรัลคอร์โดบาเนี่ย ถึงแม้ว่า 3 เกมหลังสุดจะไม่แพ้แต่ก็หนักไปทางเสมอ เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยมุมเสมออาจเยอะแต่ถ้าเลือกผู้ชนะให้เชียร์เอสตูเดนเตสเจ้าบ้านนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะฮะโยกไปดูที่บอลเวลา 7:30 ยังอยู่ที่อาร์เจนตินานะครับเกมระหว่างตายาเลสคอร์โดบาเจอกับโกดอยครูซ คู่นี้เนี่ยตายาเลสคือรองจ่าฝูงนะครับทีมเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับ 2 มี 40 แต้ม ตามหลังริเวอร์เพลทอยู่ 10 คะแนน ส่วนฝั่งโกดอยครูซเนี่ยอันดับ 10 นะครับกลางตารางมี 32 แต้ม คือก็แต้มห่างกันอยู่ 8 คะแนน เพราะนั้นวันนี้เนี่ยตายาเลสเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับในบ้านชนะรวด 5 เกมเจอใครชนะหมดส่วนฝั่งโกดอยคูสเนี่ยมีแพ้ 2 เกมนอกบ้านหลังสุด และเป็นการแพ้ให้กับทีมโซนท้ายตารางอย่างทูคูมันมา 2 แล้วก็แพ้นิเวลส์โอบอย 0-2 เพราะฉะนั้นเกมนอกบ้านของโกดอยครูซยังมีปัญหานะครับคู่นี้ชัดสุดประจำวันเสาร์เชียร์ตายาเลสกอโดบาในบอลอาร์เจนตินานะครับวันนี้เนี่ย3คู่ฝากอีกรอบนะครับชอบไปที่เกรมิโอในบอลบราซิลแล้วก็อาร์เจนตินากดไลค์เอสตูเดนเตสกับทางด้านตายาเลสกอโดบานะครับฝากไว้3คู่ระย้ำอีกทีนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มมาพูดคุยกัน @ตูน33 นะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ